ป๊าดจะมันออกคักออกในพี่น้องโอ้ย จะมันอุปสรรคหลายโพด นี่แต่ดอกงามๆเนาะดอกใหญ่ๆเบิ่งเด้อ โอ้ อ่อนๆทั้งนั้น โอ้ย ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ดูพุ่น ดอกชื่นๆเนาะมันออกชื่นๆเนาะเห็นบ่ เห็ดหูหนูเด้อค่ะเห็ดหูหนูค่ะ อืม กำลังออกเต็มอยู่ ป๊าดพี่น้องมันหยังคือเต็มต้นอายะยังสั่นน่ะ โอ้คักแท้ โอ้ยเบิ่งพุ่น ป๊าดคักแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นไม่ได้เห็ดหูหนู นะ ออกคักออกแน่นี่เบิ่งต่ำๆนี่ยังบ่ทันได้อ้อมต้นเด้นี่ พุ่นน่ะ อยู่ใต้พุ่นเดี๋ยว ต้นไม้มันหลาย ป๊าดโธ่ พุ่นอยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปเอาพุ่น เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง พุ่น พุ่นคักแน่ป๊าดต้นนี้มันคือคักแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ออก คักออกแน่ สิเอาขึ้นคือสิขึ้นเอาได้พุ่นน่ะสูงพุ่นน่ะ นี่ น้อง ป้าเห็ดหูหนูแต่เห็ดหูหนูหลายขนาดพุ่น นะหก อื้อหืออยู่พูนอยู่ไกลๆมันอยู่ใต้พุ่นก็เต็มอยู่เห็ดหูหนู ยังมาออกหลายคักหลายแน่แท้ ป๊าด นี่ อยู่ใต้นี่ก็เต็มกิ่งมันหักลง บู๊ย <laughs> หากินแบบบ่ชิวๆเด้อพี่น้องหกคักหกแน่ มึงเห็ดเห็ดก็หลายมั้งโอ้ย เหี้ย อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ ติดแอดแปด เก็บ นี่ ออกก้อนหมูก็เฒ่าก้อนหมูเนาะ ซุ่มออกหลังกะสาวโอ้ยหยุมเอาพุ่นน่ะ ถึงบ่เนาะเออถึงถึงโอ้ยเบิ่งหยุมเอาเด้อนี่ มึง หลายคัก หยุมเอาเถอะละหยุมอ่ะ อ่ะ เห็นบ่ล่ะ <laughs> หยุมมาทางหนึ่งพูดหยุมเต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย มันหลายก็หมื่นหมื่นพุ่นน่ะ โอ้ ต้องปีน ถอดรองเท้าปีนกันเด้อ อืม เห็ดหูหนูมันอยู่สูง อืม เออแม่นอยู่ โอ้ย <laughs> เอ้ย ดอกเห็ดหูหนู หลายคักหลายแหน่ อืม เด้อ จ้า พี่น้องมาคักมาแหน่เถอะนี่ ออกนะเต็มอยู่พุ่น หลายคักหลายแหน่ พูน นี่ พูน ทั้งแถบเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ได้นั่น <laughs> โอ้เก็บเก็บ นี่เบิ่งดอกมัน เท่าฝ่ามือ ใหญ่คักใหญ่แน่โอ้สุด โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยท่อฝ่ามืออีหลีนี่อันนี้ อืม <laughs> ลบอยู่ข้างขอน อืม ป๊าดดอกนี่แหม นี่แต่ดอกใหญ่ๆมึงดู บ่ใส่มั่ง โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเบิ่งสองดอกนี่ เบิ่งข้างหน้ามีบ่มี ข้างพุ่นก็มี มึงดู เบิ่งเพื่อเอามือไปงมเอาฟังพุ่นเนาะ นี่ เหีย อ่อนโพด โอ้ นี่เบิ่ง อุ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย เกิดโดนแล้วกับเปื่อย เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูเดนมาร์ก อืม เห็ดที่เกิดธรรมชาติมันสิแซ่บกว่าเนาะจ้ะ สินิ่ม เวลาผัดมันสิหวานแซ่บ มันบ่คือเห็ดอันเขาเขาปล่อยไว้มันแห้งบนต้นเนาะที่แห้งๆแล้วมาแซ่แหม โอ้ย โอ้ ปาดพี่น้องเอ้ย มึงเห็นปีนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดู ใหญ่คักอีหลี นี่ ปีนี้ได้เฮ็ดสาใจเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆ เสียงนกอีหยัง ลูกนกมาออกยามนี่ ปาดโถ เบิ่งพุ่นพี่น้อง ขอนใดก็พอส่ำนั้นน่ะอู้ย ใส่สิได้เก็บแต่ปีนี้แหละ ท่าทางคือเขาสิมาถมทีออก มองนี่นี่ สันเขาถมทีก็โอดแต่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิออกไปได้มาเจออีกเนาะพี่น้อง โอ้ยอีโมจิก็อยู่สูงแท้ โอ้ เก็บ บ่เอาละอีโมจุงโมจินั่นน่ะ เอาเนี่ย อ่ะยุ้มเอา ยุ้มเอาคือเดียว <laughs> อากาศ ตอนนี้หนาวมากเลยค่ะ หนาวจริงๆมาเก็บเห็ดหูหนู พี่น้อง ทางออกถนนเนาะ ว่าสิไปเลยเด้ ป๊าดดอกนี่ คือนางเอกแท้ปะ เบิ่งพุ่นอ่ะ ค่อยเก็บค่อยเก็บโอ้ เก็บเอาไปตากแห้งนะ ตากแห้งไว้กินหน้าหนาวโอ้ยหน้าร้อนพี่น้อง อ่านี่มันหน้าหนาวเอาลูกหา ว่าฟังผุนมันมีบ่ กำลังตุ่มๆเนี่ยกำลังสิออกเต็มเลย เบิ่งผุน อู้ยจะแม่นออกหลาย แค่ลองมาเบิ่งซื่อๆได้ว่ามันสิออกบ่เนี่ย ปีที่แล้วออกบ่ค่อยหลายเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่น คักขนาด โอ้โหคักขนาดพี่น้องอ่อนๆนี่ โอ้ ว่าสิย่างเมื่อแล้ว ยังเลยมาขวางตาเธอเลยบัดนี้อดบ่ได้ เห็นแล้วก็อดเก็บบ่ได้พี่น้องนี่ งามคัก อันนี้สวน ส่วนตัวนะคะ บอกไม่ได้ เก็บเก็บเก็บ เห็ดหูหนูเด้อจ้ะ บอกอีก บอกหลายๆรอบเดี๋ยวสิถามว่าเห็ดหยัง เห็ดหูหนูเกิดธรรมชาติดอกเพิ่นสิหนาตึ๊บเลยไหม นี่ ดอกหนาพัดกะหวานแซ่บ เอามือล้วงไปข้างหลัง หลายคัก แกงกะแซ่บผัดกะแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ ปุ่น อันนี้น้อยกำลังขึ้นเต็มอยู่พุ่นให้ปล่อยเพิ่นไว้เนาะ นี่จ้ะพี่น้องผลงาน มื้อนี้ เครื่องกระตาพุ่นแหละ กระตาไทยเฮาเด้อ <laughs> เกือบเทถ้ากระตาเดนมาร์กนี่ได้ดอกสองกระตา อืม มีแต่ดอกใหญ่ๆงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น เห็ดหูหนูนะคะเห็ดหูหนูธรรมชาติที่เกิดธรรมชาติเดนมาร์กนี่แซ่บแซ่บ อร่อยมากนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ